วันนี้นะครับผมมีเพลงนะครับที่จะแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆที่ติดตามนิคกี้พิ้มในช่องทางนี้อยู่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ผมใช้ประจำนะครับสำหรับคนพิเศษของผมนะครับ แน่นอนเลยนะครับว่ากับคนรักของผมเนี่ยผมก็จะเปิดเพลงเบาๆเขาคอและแน่นอนเลยนะครับผมก็ต้องเปิดตัวด้วยอะไรที่มันเป็นแบบโรแมนติกนะครับแล้วมันเนื้อหามันแบบอื้อหือแบบมันมัน มันเข้ากับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเพลงแรกนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Gravity ครับผม อาของ John Mayer นะครับ เพลงนี้ที่ผมเลือกเพราะว่าเวลาผมเอ่อเปิดนะฮะเวลาให้กับคู่ของผมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าผมเป็นเหมือนกับผู้ชายอบอุ่นครับหรือเข้าถึงง่ายนะครับ และรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับในการที่ผมแบบว่าได้เปิดเพลงนี้ แล้วมันทำให้ความรู้สึกแบบ memory หรือ memorable moment เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ขาดไม่ได้เลยเพลง Gravity นะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ชอบแบบอะไรที่แบบ เป็นดนตรีแบบออกแบบโมทาวนิดนึงนะครับ แน่นอนเลยนะครับผมมาเวนเกนะครับ Let's Get It On นะครับผมเพลงนี้จะอยู่ในหนังฝรั่งเยอะหลายเรื่องมากนะครับ ที่จะเห็นก็คือแบบว่า Let's get it on จึงนะเพลงมันจะแบบว่าฟังแล้วแบบมัน smooth นะครับ แล้วบางทีถ้าเรากำลังแบบว่าดื่มกับคู่ของเราอยู่อย่างเงี้ยอารมณ์มันจะพาไปนะครับ ดนตรีช่วยได้เลยนะครับ หรืออีกเพลงหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติจะเป็นยุคใหม่ก็ผมแนะนำเป็นศิลปินนะครับ ก็จะเป็นพวกเอ่อ Usher นะครับเอ่อหรือเป็นพวกแบบ อาร์ Kelly อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบว่าเป็นสายตะวันตกหน่อยนะฮะ อยู่อยู่ที่ว่าเราจะชอบอะไร แต่ภาคหลังเนี่ยตัวผมเองกันนะฮะ ผมจะบอกเลยว่าผมชอบสายแจ๊ส คือเวลาผมฟังแจ๊สเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เป็นคนที่แบบผู้ชายที่ไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะ คือผู้หญิงแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราฟังแจ๊สแล้วเราแบบ ไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะ ซึ่งจริงตรงกันข้ามเลยนะครับผม พอเวลาไว้เนื้อเชื่อใจเสร็จแล้วนะครับผมครับ ตอนนั้นแหละครับผมมันเป็นตอนที่เราเนี่ยจะบุกเข้าไปทะลวงใจคนที่เรา อยากจะเข้าถึงครับผม